สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่หมอล้านดวงหนึ่งเก้าห้าเก้าอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในคลิปแรนดอมอีกเช่นเคยวันวันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า เขาอยากทักหาคุณไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขาอยากทักหาคุณไหม อุ๊ยไพ่ใบนี้ออกมา อืม ขึ้น Queen ขึ้น Queen of Cup นะคะ เขาหรือคุณตอนนี้รู้สึกกังวลมากๆแต่เรามาดูความรู้สึกของเขาเนาะเขาอยากทักหาคุณไหม แม่หมอว่าเขาก็รู้สึกโฟกัสแต่คุณนะ เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเขาจะทำยังไงดีเขาอยากทักหาคุณแต่เขาไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าทักมาน่ะ คุณจะรังคุณจะยังรักเขาไหมคุณจะยังตอบเขาไหมคุณจะยังมีความรู้สึกดีๆให้เขาไหม นะคนคนนี้แม่หมอว่า นะอาจจะเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือมีลูกแล้วหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อะนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้นะหรือคนที่มีสัมพันธ์เก่าๆก็ได้หรือคนที่มีภาระอะไรที่จะที่มันต้องรับผิดชอบ นะคะคนคนนี้แต่วันนี้เรามาดูความรู้สึกของเขานะเขารู้สึกแบบกังวลมากๆนะ เนี่ย ใจเขาจิตเขาอะคิดถึงแต่คุณเลยอะนะเขารู้สึกว่า คือพอมีเวลาเขาก็คิดถึงคุณอะพอเวลาว่างเขาก็คิดถึงคุณนะคนคนนี้นะไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะ คิดแต่เรื่องของคุณกังวลแต่เรื่องของคุณเห็นไหมเขาถือถ้วยนะมันเป็น Queen of Cup นะเขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาสับสนนะเขาเขาไม่แน่ใจนะเนี่ย เนี่ยตอนนี้คุณกับเขาแม่หมอว่าอาจจะห่างกันอาจจะไกลกันก็ได้นะเขาเขาถึงแบบกังวลเขาถึงรู้สึกว่า เขาถึงรู้สึกว่าเขากลัวคุณไปมีคนอื่นนะ เนี่ย เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังรักเขาไหมแต่เขายังแต่เขายังรักคุณนะเขายังคิดถึงคุณเขายัง เขายังต้องการคุณอ่ะเห็นไหมเขาถือถ้วยแม่หมอว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณเขายังเขายังอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้คุณแต่ว่าไม่รู้คุณจะยังรับไหมนะคนคนเนี้ย อาจจะเป็นคนธาตุน้ำด้วยก็ได้นะคะมีน พิจิกมีนกรกฎอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย กรกฎมีนพิจิก <laughs> มันเป็น มันเป็นธาตุน้ำอ่ะนะ มันเป็น มันเป็นถ้วย มันเป็น Queen of Cup นะ หรือมันเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหว มีอารมณ์เซนซิทีฟมากๆนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้ว ถ้าได้รักใครก็ทุ่มเท ถ้าได้รักใครก็รักนาน ถ้าได้รักใครก็ คือมันปักจิตปักใจอ่ะ คิดถึงแต่เรื่องของคนนั้นนะ เนี่ย Queen of Cup ใบเนี่ย เขาเป็นคนที่ ที่ถ้ามีอะไรให้กังวลแล้วจะคิดนาน คิดลึก เป็นพิเศษนะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้นะ ถ้าทำอะไรที่ ที่ให้คุณหรือเขาไม่ ไม่แน่ใจหรือไม่ ไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ จะรู้สึกแบบกังวลแต่กับเรื่องนั้นๆอ่ะ คิดถึงแต่เรื่องนั้นๆอ่ะนะ แต่วันนี้เรามาดูเรื่องความรักเนาะ เขาก็แบบกังวลเรื่องคนของคุณมากๆนะ ยังโฟกัสแต่คุณอ่ะ เนี่ย เนี่ยด้วยมันเป็นหกไม้เท้านะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะ คนเนี้ยเขาอยากติดต่อมาหาคุณนะ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากติดต่อสื่อสารนะ อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางเรื่องงานเป็นประจำเลยอะนะ ด้วย Queen of Cup ขยายหกไม้เท้านะ คนคนเนี้ยนะ อยาก อยากจะประสบความสำเร็จในความรักนะ อยากให้ความรักของคุณมันราบรื่น มันไปเรื่อยๆ มันไปแบบ มันไปแบบไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรอะนะ เขา เขา คนคนนี้อาจจะชอบ อาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือ หรือมีคนชอบหรืออะไรหลายๆอย่างนะ เขาเป็นคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีดีอ่ะนะ เนี่ย คนคนนี้เขาทำอะไรเขาก็ มักจะสำเร็จโดยตลอดนะ คนคนนี้นะ ชีวิตเขาอาจจะไปถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้แล้วก็ได้ ถ้าเรื่องการงานนะ แต่ถ้าเรื่องความสัมพันธ์นะ เขากับคุณอะนะ เขาด้วยมันเป็นไม้เท้านะ คนคนนี้คิดถึงอยากเดินทางมาหา อยาก อืม อยาก อยากที่จะติดต่อคุณเรื่อยๆเลย อยากที่จะเจอคุณเรื่อยๆเลย อยากที่คบแบบไปนานๆ แบบยาวๆเลยอ่ะนะ ไปให้ถึงการแต่งงาน ไปให้ถึงการมั่นหมาย ไปให้ถึง คืออยู่แบบ อยู่ด้วยกันอ่ะนะ เนี่ย นะ ถ้ามันเป็นไปได้นะ อยากจะอยู่ด้วยกันกับคุณนะ ถ้า ถ้ามันเป็นคนที่โสด หรือ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยนะ แต่ แต่แม่หมอว่าอาจจะเป็นคนที่มันมีภาระอะไรที่มันต้องรับผิดชอบนะ อาจจะติดลูกติดคนเก่าๆด้วยนะ แต่วันนี้เรามาดูเขาอยากทักหาคุณไหมนะ อยากทักหานะ เนี่ยหกไม้เท้านะ อยากจะให้คุณรับข้อความเป็นไปได้อะ เป็นไปได้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณเลยอะนะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรืออะไรเนี่ยคนคนเนี้ยนะเขาอยากจะทักมาแล้วก็ให้คุณรับแล้วก็ให้คุณคุยคุณกับเขาอะคุยกันดีๆนะแบบเราเป็นมิตรภาพต่อกันที่ดีๆได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยอยากให้มันราบรื่นนะคนคนเนี้ยเขาไม่ชอบอะไรที่มันทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยด้วยมันด้วยกูดูความรู้สึกเขาสิ เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟกับกับเรื่องความรู้สึกคนอะนะถ้าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างเกรงใจ นะเขาค่อนข้างแบบ เนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนุ่มนวลค่อยๆแบบค่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคนคนเนี้ย นะไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดไม่ชอบอะไรที่มัน ไม่เคลียร์นะเขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน มันเรียบๆนะมันมันไม่ผาดโผนก็ได้นะคนคนนี้ค่อนข้างค่อนข้าง ชอบอะไรที่ ที่มันทำแล้ว มันไม่อึกกระทึกครึกโครมอะไรอย่างเงี้ยนะเขาชอบอยู่กับตัวเองชอบอยู่กับงานอะไรประมาณเนี้ยนะเขาเขาไม่ค่อยชอบอะไรที่มัน มันแบบว่า แบบมาทำให้เขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะคนคนเนี้ยเขาจะเขาจะอยู่ เขาจะแบบมีความตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะต้องทำให้สำเร็จนะคนคนเนี้ยอาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้เนาะไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มัน ที่มันวุ่นวายอ่ะนะชอบทำอะไรที่ให้มันให้มันเรียบเรียบแล้วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบอยู่ อยู่กับปัญหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วคนคนเนี้ย ถ้ามันมีปัญหาหรือเรื่องอะไรที่มาให้คิดอะนะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะเขาก็เลย นะถ้ามันเป็นเรื่องความรักนั่นแหละเขาก็อยากทักหานะคนคนเนี้ย เนี่ย คุณกับเขาอ่ะเนี่ยด้วยมันเป็นหกไม้เท้าขยายขยายขยายสิบไม้เท้านะเขาอยากจะเดินทางมาหาเขาอยากจะติดต่อมาหานะแต่ไม่รู้คุณยังจะต้อนรับไหม คุณจะบล็อกเขาไหม คุณยังจะมีมีความรู้สึกดีๆให้เขาไหมนะคนคนเนี้ยมันมีความรู้สึกให้คุณแบบเต็มหัวใจเลยเต็มสิบเลยอ่ะนะด้วยด้วยมันเป็นสิบไม้เท้านะแม่หมอว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะห่างกันไกลกันเข้าถึงกันยากนะคุณมีกำแพงเขาก็อยากจะบุกอยากจะลุยกำแพงเนี้ยนะอยากจะมาให้ถึงตัวคุณนะอยากจะมากอดอยากจะมาอยู่กับคุณอยากเป็นไปได้นะแต่เนี่ยแม่หมอว่ามันเป็นสิบไม้เท้าแล้วก็หกไม้เท้าอ่ะมันมีคนที่หน้าที่การงานสูงมากๆนะ เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือหรือเป็น หรือเป็นคนที่ต่างวัยกับคุณเนาะต่างชาติต่างภาษาก็ได้ถ้าไม่ใช่นะเป็นคนที่ ต้องรับผิดชอบการงานสูงมากๆมีหน้าที่การงานสูงมีภาระครอบครัวที่จะต้องรับผิดชอบเยอะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรืออะไรหลายๆอย่างนะคนคนนี้เขาแบกรับหมดนะ ความรู้สึกเขาอะนะเขาผ่านอะไรมาเยอะนะยิ่งการงานเขาเก่งมากสิบไม้เท้าคนคนนี้อาจจะทำงานเยอะนะ หรือจะต้องทำงานเจ็ดวันเลยก็ได้สำหรับใครบางคนนะแต่วันนี้เรามาดูเขาอยากทักหาคุณไหมอยากทักหาแบบ โอ้โหเต็มสิบอะนะคะเพื่อนๆนะอาจจะไกลกันมากๆแล้วด้วยนะเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณเลยอะนะเขาไม่ได้เจอคุณเลยอะนะ ทักหาก็บล็อกนะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์ด้วยนะอยากให้มันสำเร็จเนี่ย เห็นไหมเป็นสิบไม้เท้าอ่ะคนคนนี้ก็ทำอะไรก็สำเร็จหมดนะแต่ความรู้สึกข้างในเนี่ย เขาเหนื่อยอกเหนื่อยใจมากๆนะมันอาจจะเก็บไว้ข้างในก็ได้นะ เป็นความรู้สึกที่อยากเก็บไว้นะเนี่ยถ้าเจอคุณนะเขาอยากจะบอกความรู้สึกบอกอะไรหลายๆอย่างนะที่เขาเก็บไว้อะนะแต่เขาก็ เขาก็ไม่แน่ใจอะว่าเขากับคุณอะยังยังไปต่อกันได้ไหมเนี่ยเห็นไหมเขาอยากจะมาหาเขาอยากติดต่อโอ้มีแต่ไพ่อยากติดต่อสื่อสารเลยอะค่ะเพื่อนๆนะมันเป็นหกไม้เท้าและสิบไม้เท้านะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเห็นไหม ถ้าเขาเจอคุณนะเขากระโดดกอดเลยนะเนี่ยคนคนเนี้ยนะคุณคุณกับเขา อาจจะเคยกอดกันก็ได้เนาะด้วยด้วยมันเป็นเห็นไหมเขากอดไม้เท้าอยู่นะคนคนเนี้ยนะ คนคนนี้เขายังหึงยังหวงคุณนะยังเก็บความสัมพันธ์นี้อยู่เห็นไหม นะเขายังไม่ได้ปล่อยมือจากคุณนะเนี่ยคนคนนี้อาจจะติดภาระทางการงานหรือทางครอบครัวที่ไม่สามารถที่จะปลีกเวลามาหาคุณก็ได้นะ เนี่ยแต่เขาก็พยายามที่จะหาเวลานะคนคนนี้นะด้วยมันเป็นสิบไม้เท้านะ หรืออาจจะติดต่อมาแล้วคุณบล็อกเขาก็ได้นะคนคนนี้ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะ เนี่ย เห็นไหมมันเป็นมันเป็นมันเป็นคนที่ที่รอจริงๆด้วยนะคนคนเนี้ย คุณกับเขาอาจจะมีใครส่องกันก็ได้เนาะเขาอาจจะคิดว่าคุณส่องเขาคุณตามติดชีวิตเขาอยู่ก็ได้หรือคุณก็ได้เนาะคิดว่าเขากำลังตามติดชีวิตคุณเขาส่องคุณอยู่ก็ได้นะอาจจะมีใครที่ที่รู้สึกว่าอยากติดต่อ นะพยายามแอบส่องพยายามอยากจะพูดอยากจะคุยแล้วอะนะแต่แต่ก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวก็ได้เนาะแต่วันนี้เรามาดูเขาอยากทักหาคุณไหมนะเขาอยากทักหานะแต่ไม่รู้ว่า คุณจะยังต้องการเขาอยู่ไหมคุณจะยังหงุดหงิดใส่เขาอยู่ไหม คุณจะยังตัดเขาอยู่ไหมเขากลัวคำพูดนะเขากลัวคำพูดคุณนะเนี่ยแต่แม่หมอว่าคุณก็อยากติดต่อกับเขาอยากเคลียร์ให้มันรู้เรื่องนะ เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีการรออยู่ก็ได้ตอนเนี้ยนะรอให้เขามาเคลียร์นะแต่แม่หมอว่าเดี๋ยวเขาก็มานะคนเนี้ยด้วยหกไม้เท้าด้วยสิบไม้เท้านะถ้าไม่บล็อกกันนะเขามานะแต่อาจจะรอนะคนคนนี้มาแน่ๆนะ Page of Swords เนี่ย ไพ่สรุปนะ เนี่ย มีคนบางคนที่รอเคลียร์รอการติดต่อสื่อสารน่ะเนี่ย นะ เนี่ยเขาอยากทักหาเนี่ย Page of Swords ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ส่องนะเนี่ยเขาพยายามส่อง ดูอะไรคุณหลายๆอย่างดูพฤติกรรมคุณหลายๆอย่างนะเนี่ย เนี่ยพอเขาส่องแล้วเขาดูแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยใจก็ได้เนาะเนี่ย น้อยใจว่าทำไมคุณไม่ทักหาทำไมคุณไม่มาหาอะไรประมาณเนี้ยนะเนี่ย หรือเขาก็หรือคุณก็ได้เนาะไปส่องเขาแล้วรู้สึกแบบไม่พอใจอะไรหลายๆอย่างเนาะอยากให้เขาทักหาแต่แม่หมอว่าเดี๋ยวเขาก็ทักหานะ เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าอาจอาจจะรอหน่อยนะแต่เนี่ยแม่หมอว่าคนคนนี้เขาอาจจะติดงานก็ได้นะถ้าคิดว่าเขาไปมีใครแม่หมอว่าโอ้คนคนนี้ในชีวิตมีแต่งานอะนะงานรัดตัวเลยอะนะ เขาคิดเรื่องงานเป็นหลักอะนะคะเนี่ยถ้าเป็นความรักอะน้อยมากที่เขาจะคิดนอกจากเขาว่างจริงๆอะเขาถึงจะคิดนะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ